กราบสวัสดีเช้าวันใหม่ครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องสลัดเช้าวันใหม่วันหนึ่งนะครับที่เรายังมีชีวิตอยู่มีกำลัง พี่น้องครับสลัดในเช้าวันใหม่วันนี้ <coughs> พระวจนะของพระเจ้าที่เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่หกข้อที่แปดถึงข้อที่สิบห้านะครับสเตเฟนซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยพระคุณและฤทธานุภาพก็ทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญใหญ่ท่ามกลางประชาชน แต่มีบางคนจากธรรมศาลาที่เรียกว่าธรรมศาลาของท่าอิสระ ชาวไซรีนชาวอเล็กซานเดรีย และบางคนจากซิลิเซียและเอเชีย ลุกขึ้นมาโต้แย้งกับสเตเฟน คนเหล่านั้นไม่สามารถต่อสู้ถ้อยคำที่ท่านกล่าวโดยสติปัญญา และพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงแอบซ่อนพยานเท็จกล่าวว่า เราได้ยินคนนี้พูดหมิ่นประมาทโมเสสและพระเจ้า เขาทั้งหลายยุยงประชาชนและ พวกผู้ใหญ่กับพวกธรรมจารย์ให้เกิดความวุ่นวาย แล้วเข้ามาจากสเตเฟนนำไปยังสภายิว ให้พวกสักขีพยานเท็จมาให้การว่า คนนี้ดูหมิ่น ประมาทสถานบริสุทธิ์และธรรมบัญญัติไม่หยุดเลย เพราะเราได้ยินเขาว่าพระเยซูชาวนาซาเรตจะทำลายสถานที่นี้ และจะเปลี่ยนธรรมเนียมที่โมเสสให้ไว้แก่เรา พวกสมาชิกสภา ต่างจ้องดูสเตเฟน เห็นหน้าของท่านเหมือนหน้าทูตสวรรค์ ครับสำหรับในหัวข้อเฝ้าเดี่ยวสำหรับในวันนี้ คือ ยืนหยัดในความเชื่อแม้ถูกต่อต้านนะครับ พี่น้องครับสเตเฟนเป็นใครครับ เขาเป็นผู้เชื่อคนแรก ที่พรีชีเพื่อข่าวประเสริฐ นะครับ แล้วก็สเตเฟนก็เป็นหนึ่ง ในเจ็ดคนนะครับที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้ช่วยจากอัครทูตนะครับในกิจการบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ และสเตเฟนคนนี้เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนต่างชาติเข้ามาจารีตในศาสนายิวนะครับ แล้วก็สเตเฟนคนนี้แหละ เป็นคนที่มีชื่อเสียงดี และเป็นคนที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเพราะในบริบทพระธรรมตอนนี้นะครับ ในยุคแรกของการเผยแพร่ศาสนาหรือการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ และก็คนที่เป็นสาวกของพระเยซูอัครทูตหรือว่า ผู้เชื่อ ต้องอยู่ด้วยความยากลำบาก เพราะว่าในเวลานั้นผู้เชื่อถูกข่มเหงอย่างหนัก คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ถูกกวาดล้าง ถูกข่มเหง เพราะผู้นำศาสนาไม่ยอมรับและต่อต้านและก็ยิ่งกว่านั้น เมื่อพวกเขาต่อต้านแล้ว เขายัง ยุยงให้คนยิวต่อต้านด้วยและยังไม่พอเขาให้ทหารโรมันมีส่วนร่วมในการกวาดล้างคริสเตียนด้วยนะครับอันนี้เป็นแผนการ สำหรับยุคแรกของการ บุกเบิกหรือว่าการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ พี่น้องครับแต่ว่าเราก็เราได้เราก็ได้เห็นถึงสเตเฟนนะครับที่เขายืนหยัดในความเชื่อแม้ถูกต่อต้านถูกข่มเหงอย่างหนักแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ยังยืนหยัดผู้เชื่อเหล่านั้นก็ยังยืนหยัดแต่ว่าเรามาดูชีวิตของสเตเฟนด้วยกันว่าเขาถูกกล่าวหาและก็ถูกต่อต้านอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับในข้อที่แปดบอกว่าอะไรครับสเตเฟนซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยพระคุณและฤทธานุภาพก็ทำการอัศจรรย์ และ ไม่สาคำใหญ่ท่ามกลางประชาชนนะครับสเตเฟนเขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณและฤทธานุภาพนะครับ เขาเป็นเต็มเปี่ยมด้วยห้าอย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือหนึ่งเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณสองสติปัญญาสามความเชื่อ แล้วก็สี่พระคุณและห้าฤทธิ์เดชนะครับเรียกได้ว่าเขามีลักษณะที่เป็นผู้นำที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณและจะทำการอัศจรรย์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นหลักฐานของพระคุณพระเจ้าที่มีต่อสเตเฟนนะครับว่าเขาเป็นคนที่ยืนหยัดและก็สามารถ รับใช้อย่างเกิดผลนะครับ การที่เขาเต็มล้น ด้วยพระวิญญาณนะครับ เขาไม่ได้มาจากตัวเขาเองแต่เป็นของประทานจากพระเจ้าเมื่อพวกเขายอมอุทิศชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐนะครับ ก็เหมือนพระเยซูก่อนที่เขาจะเริ่มพระราชกิจนะครับพระองค์ก็เต็มเปี่ยมนะครับในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่สี่สิบบอกว่านะครับ พระกุมารนั้นก็เจริญวัยแข็งแรงขึ้นเต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญาและพระคุณของพระเจ้าอยู่กับท่านนะครับ พระคุณของพระเจ้าอยู่กับท่าน พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีบางคนที่มาจากธรรมศาลานะครับเขาเป็นคนไซรินเป็นทาสอิสระนะครับบางคนที่มาจากธรรมศาลาที่เรียกว่าทาสอิสระ ทาสอิสระเขาเป็นใครครับพี่น้องคือทาสอิสระนั้นเขาคือเขาเคยเป็นเชลยหรือเคยเป็นทาส มาก่อนนะครับหลังจากนั้นเขาก็เข้ามาเป็นสมาชิกในความเชื่อศาสนายิวหรือว่าเข้ามาจารีในศาสนายิวนะครับ แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นนะครับเข้ามาแล้วก็โต้แย้งกับสเตเฟนนะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะสเตเฟนได้นะครับเพราะคนเหล่านี้เขาไม่ได้พูดภาษา ของคนฮีบรูเขาพูดภาษาอังกฤษนะครับแต่สเตเฟนนั้นก็พูดภาษาอังกฤษได้นะเพราะว่าเขาก็เป็นคนต่างชาติที่เข้ามาจาริก ศาสนายิวเช่นกันนะครับก็มีการโต้แย้งกันนะครับ การมีการโต้แย้งกันกับกับธรรมศาลาของทาสอิสระนะครับเขาก็มาโต้แย้งกันแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะสเตเฟนได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสเตเฟนนั้น เต็มเปี่ยมด้วย พระวิญญาณ และเต็มเปี่ยมด้วยถ้อยคำแห่งปัญญาถ้อยคำสติปัญญาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณขับเคลื่อนสเตเฟนทำให้สเตเฟนคำพูดของสเตเฟนนั้นไม่มีใครสามารถที่จะเอาชนะเขาได้ไม่มีใครสามารถที่จะโต้แย้งเขาได้ หนึ่งเพราะว่าสเตเฟนนั้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและสติปัญญาด้วยนะครับ และก็ยังไม่พอนะครับสเตเฟนเมื่อเขาถูกข่มเหงนะครับสเตเฟนก็ยังยืนหยัด นะครับเขาไม่กลัวเขาลุกขึ้นมาโต้แย้งกับ ผู้นำศาสนานะครับ นี่เราได้เห็นถึง การกระทำของสเตเฟนที่เขายืนหยัด และเต็มล้นด้วยพระวิญญาณคือเขาอุทิศชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐนะครับพี่น้องครับในเวลานั้น คนที่ตัดสินใจที่จะเชื่อ ในพระเยซูคริสต์ เขาจะต้องเตรียมตัวพร้อมกับ การข่มเหงเขาอาจจะนำไปถูกทรมานหรือว่าถูกฆ่าตาย แต่ถ้าคนเหล่านี้ถ้าเขายอมรับเขาจะต้องเป็นผู้เชื่อที่เป็นผู้เชื่อที่เข้มแข็งอย่างมากนะครับแล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะครับในข้อที่สิบเอ็ดนะครับเมื่อเขาโต้แย้งสเตเฟนไม่ได้นะครับเขาจึงเอ็ดอั้นอะไรบอกว่าอะไรครับในข้อสิบเอ็ดบอกว่าจึงเอ็ดสั้นพยาเท็จกล่าวว่า เราได้ยินคนนี้ดูหมิ่นประมาทโมเสสและพระเจ้าการกล่าวหาของปุโรหิตของคนยิวผู้นำศาสนา ต่อสเตเฟน คล้ายกับ ที่เขากล่าวหาพระเยซูนะครับที่เขากล่าวหาพระเยซูก็เช่นกันบอกว่า สิ่งที่พระเยซูบอกว่าภายใน สามวันใช่ไหมครับบอกว่าเขาจะทำลายพระวิหาร สิ่งที่พระเยซูสื่อหมายถึง เมื่อพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระเยซูจะทำให้ธรรมบัญญัติของโมเสสสมบูรณ์ พี่น้องครับในสมัยก่อน คนคนหนึ่งที่เขาจะลอดถุงต่อพระเจ้าได้นั้น เขาจะต้องผ่านปุโรหิต เขาจะต้องนำสัตว์ มาถวายไม่ว่าจะเป็นแกะหรือว่านกพิราบหรือว่าวัว หรือว่าแม้คนที่จะมาแม้คนที่จะมาชำระบาปเขาจะต้องผ่านปุโรหิตแต่เกิดการอัศจรรย์คือพี่น้องครับใน ข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบห้าใช่ไหมครับ ข้อที่สองถึงข้อที่สิบห้า ที่พวกเขากล่าวหาสเตเฟนนะครับสเตเฟนก็บอกกับเขาอย่างชัดเจน ว่า สิ่งที่สเตเฟนพูดนั้น เป็นความจริงนะครับในข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบห้านะครับในข้อที่สิบสี่เขาบอกว่าอะไรครับข้อที่สิบสี่บอกว่า เพราะเราได้ยินว่าเพราะเราได้ยินเขาว่าพระเยซูชาวนาซาเรตจะทำลายสถานที่นี้และจะเปลี่ยนธรรมเนียมที่โมเสสให้ไว้แก่เรา นะครับ เขาเอาข้อเท็จจริงว่าสเตเฟนคนนี้ผู้หมิ่นประมาทพระเจ้า มีประมาทพระเจ้าอย่างไรครับเขาบอกว่าเขาเพราะว่าสเตเฟนพูดเรื่องพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่โมเสสกล่าวไว้ ธรรมบัญญัติต่างๆนะครับสำเร็จโดยเมื่อพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตาย นะครับเมื่อเราดูในพระธรรมพระกิตติคุณ ไม่ว่าจะเป็นมัทธิวหรือว่าลูกาหรือว่ามาระโกใช่ไหมเราก็ได้เห็นใช่ไหมครับเมื่อพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนแล้ว ม่านในพระวิหารม่านในพระวิหารก็ขับนะครับม่านในพระวิหารก็ขับอันนี้คือหมายถึงว่าธรรมบัญญัติทั้งหมดสำเร็จในพระเยซูคริสต์คือไม่ว่าคนหนึ่งคนใดที่จะเข้าหาพระเจ้าไม่ต้องผ่านปุโรหิตไม่ต้องเผาเครื่องบูชาไม่ต้องเอาเลือดแกะมาเป็นเครื่องถวายอีกแต่ว่าจะผ่านโดยการที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ นี่ต่างหากที่สเตเฟนสื่อถึงคือว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้มาลบล้างธรรมบัญญัติของโมเสสพระเยซูคริสต์ไม่ได้มาเพื่อลบล้างธรรมบัญญัติของบรรพบุรุษแต่พระองค์มาเพื่อที่ทำให้ธรรมบัญญัตินั้นสมบูรณ์นะครับพี่น้องครับเมื่อเราอ่านในต่อไปนะครับ เขานำสเตเฟนเข้ามาที่สภายิวนะครับเขานำสเตเฟนเข้ามาที่สภายิวนะครับสภายิวนั้นก็เป็นสภาที่พระเยซูคริสต์ก็ถูกไต่สวนเมื่อพระองค์ถูกจับนะครับสภายิวนั้นเขาเรียกสถานที่นั้นว่าสภาเซนเฮนดริกนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่สาวกของพระองค์ก็ถูกนำมาที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเปโตรและเยอเปโตรและก็อัครทูตก็ถูกไต่สวนในสภายิวเป็นสถานที่สำหรับที่รวมปุโรหิตเต็มไปด้วยฟาริสี ปุโรหิตฟาริสีและก็พวกซาดูสีเขาอยู่ในสภาก็เป็นการไต่สวนนะครับ และถ้าเราอ่านในกิจกรรมต่อไปอาจารย์เปาโลก็ถูกไต่สวนที่นี่นะครับ เขาก็ เอาเขานี่แหละครับว่าหมิ่นประมาทพระเจ้านี่ครับในการโจมตีสเตเฟนนะครับแต่สเตเฟนพูดเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ ก็พวกเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะเขาได้นะครับ และสเตเฟนก็เอายกตัวอย่างขึ้นมาจากพระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับว่าว่าพระเยซู พยากรณ์ถึงการทำลายพระวิหาร สิ่งที่พระวิหารที่พระองค์หมายถึงนั้นไม่ใช่พระวิหารที่เป็นอาคารหรือว่าเป็นพระวิหารที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่เป็นว่าเป็นวิหารสำหรับ มนุษย์ ว่าคนที่เชื่อ ในพระเยซูคริสต์ เขาจะได้รัก พระวิญญาณบริสุทธิ์ และเขาจะเป็นพระวิหารพระวิหารสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็คือจะเป็นที่ประทับสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็เป็น ของของพระเจ้า เขาสามารถเข้าหาพระเจ้าด้วยได้โดยไม่ต้องถวายไม่ต้องผ่านปุโรหิตแต่เขาสามารถผ่านด้วยโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์อันนี้ต่างหากที่สเตเฟนนะครับได้ ได้กล่าวกับเขาหมายถึงว่าพระเยซูคริสต์ทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์พระองค์ไม่ได้มาทำลายพระวิหารพระองค์ไม่ได้มาทำลายธรรมบัญญัติของโมเสสแต่พระองค์มาทำให้ธรรมบัญญัตินั้นสมบูรณ์นะครับ และก็ในข้อที่สิบห้านะครับพี่น้องที่เราอ่านไปนะครับเมื่อเขาจ้องดูสเตเฟนแล้วบอกว่าอะไรครับปรากฏว่าหน้าของสเตเฟนเหมือนหน้าทูตสวรรค์เป็นหน้าที่เปล่งประกายออกมานะครับที่เป็นหน้าที่มีแสงออกมาว่าหน้าเหมือนทูตสวรรค์นะครับพี่น้องครับใบหน้าสเตเฟนที่คนที่ที่ประชุมเห็นนั้นเปรียบเสมือนในพระธรรมอพยพที่โมเสสนะครับที่โมเสสเคย ที่เคยเกิดขึ้นกับโมเสสนะครับบอกว่าอะไรครับในอพยพบทที่สามสิบสี่ข้อที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้าบอกว่าเมื่อ โมเสสลงมาจากภูเขาซีนายนะครับแล้วก็มีแผ่นพระโอวาทสองแผ่นในมือของท่าน ขณะที่ท่านลงมาจากภูเขานั้นโมเสสก็ไม่ทราบว่าผิวหน้าของท่าน ทอมแสง เนื่องจากท่านได้สนทนากับพระเจ้า การที่ใบหน้าของสเตเฟนเปลี่ยนไปก็คือสเตเฟนไม่ได้เป็นสเตเฟน เองอีกแล้วแต่ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ เต็มเปี่ยมพระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนสเตเฟนเองคำพูดที่สเตเฟนพูดนั้นสเตเฟนไม่ได้พูดเองแต่คำพูดนั้นมาจากพระเจ้าทำให้เขาได้แสดงเห็นนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้สเตเฟนไม่ได้มาด้วยสติปัญญาตัวเองแต่ทุกอย่างมาจากพระเจ้าขับเคลื่อนโดยพระวิญญาณนะครับ พี่น้องครับ ในสมัยยุคแรกของการเผยแพร่ข่าวประเสริฐนั้นไม่ยากเลยนะครับสำหรับผู้เชื่อเขาจะต้องทนทุกข์ลำบาก และยิ่งกว่านั้นการที่จะมาเป็นคริสเตียนก็ยากมาก อย่างแรกนั้นเขาจะต้องเจอกับปัญหาอย่างหนึ่งเขาต้องถูกต่อต้านจากสังคม อย่างที่สองก็คือ ครอบครัวและก็คนรอบข้างแต่ว่ามีหลายคนที่เขาสามารถยืนหยัดได้ เขาจะต้องอดทนทนทุกข์นะครับเพราะความประเสริฐนะครับ เพราะนี้นะครับในชีวิตของเราเช่นกันบางครั้งในการดำเนินชีวิตของเรา ถ้าครอบครัวเราไม่รู้จักพระเจ้าหรือว่าเรามาเป็นคริสเตียนคนแรก บางครั้งเราอาจจะต้องถูกต่อต้านเหมือนกัน บางครั้งเราอาจจะอยู่ท่ามกลาง เพื่อนที่ไม่ใช่คริสเตียนบางครั้งเราอาจจะถูกข่มเหงก็ได้ แต่พระวจนะของพระเจ้าได้หนุนใจเราสลับสเตเฟนที่เป็นตัวอย่างที่ดีกับเรา แม้สเตเฟนถูกต่อต้านถูกกล่าวหา แต่สเตเฟนนั้นเขาไม่ละทิ้งความเชื่อ เขายังยืนหยัดในความเชื่อ และยิ่งกว่านั้นอีกในเวลานั้นเป็น สิ่งที่น่ากลัวสำหรับคริสเตียน เพราะว่าทหารโรมันก็ข่มเหงคริสเตียนพวกผู้นำศาสนายิวก็ข่มเหงคริสเตียน หลายๆคนก็ข่มเหงแต่ว่าพวกเขาก็สามารถยืนหยัด และสเตเฟนก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเขาอุทิศชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐและก็เขาพลีชีพเพื่อข่าวประเสริฐ คนแรก พี่น้องที่รักครับในการดำเนินชีวิตคริสเตียนเหมือนกันทั้งกลางปัจจุบันนี้เรา ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าหลายพื้นที่นะครับบางครั้งเราอาจจะถูกข่มเหงแต่ให้เรายืนหยัดสเตเฟนเป็นตัวอย่างแก่เรานะครับ และพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบสองได้หนุนใจเราว่า คนที่ สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์นะฮะคนที่ถูกทดลองหรือว่าถูกข่มเหง เขาก็ต้องเป็นสุขนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อเขาผ่านไปแล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตนะเมื่อเขายืนหยัดต่อการต่อต้านถูกข่มเหงทดลองนะครับ และยิ่งกว่านั้นนะในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่สี่ได้หนุนใจเราว่า และเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏพวกท่านจะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรยนะครับ พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ได้หนุนใจเราว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาอีก นะครับพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกฉะนั้นในการรอคอยบางครั้งเราจะต้องถูกข่มเหงถูกต่อต้านหลายอย่าง พระเยซูก็ได้บอกกับเรา แต่พระองค์ก็ได้บอกว่าเมื่อเขากลับมารอบนี้นะคนที่ยืนหยัดอยู่ได้เขาจะได้รับศักดิ์ศรีเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตเขาจะได้รับ ศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรยที่มาจากพระเจ้านะครับ และยิ่งกว่านั้นพี่น้องครับในการรับใช้เช่นกัน ให้เราที่จะมีส่วนร่วมในงานรับใช้ เราให้เราที่จะมองไปที่ตัวเองนะครับไม่ได้เอาคนอื่นมาเปรียบเทียบแต่ให้เรามองตัวเองว่า เราเมื่อเรามาติดตามพระเยซูคริสต์แล้วให้เรามีส่วนร่วมในความประเสริฐให้เราแบ่งปัน กับคนที่อยู่รอบข้างนะครับ ให้เรามองในสิ่งที่เรามีนะครับให้เราแบ่งปันในสิ่งที่เรา ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเก่งหรือว่าจะต้อง ให้เรา เป็นคนธรรมดาที่สามารถไม่อายต่อข่าวประเสริฐสามารถที่จะแบ่งปันต่อคนอื่นได้นะครับแต่ว่าในการไม่ว่าจะเป็นงานรับใช้ที่กันบางครั้งงานเกิดผลหรือไม่เกิดผลนั้น อย่าให้เป็นตัวชี้วัดแต่ว่าให้มองไปที่พระวจนะของพระเจ้าให้มองไปที่ว่าพระองค์ให้เราทำอะไรเราทำถูกต้องตามที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราไหมหรือว่าเราเอาตัวเองเป็นหลักหรือว่าเราเอาพระคัมภีร์เป็นหลัก เมื่อที่เปาโลก็ได้บอกกับเรานะครับว่าในงานรับใช้นั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้เรามองทุกอย่างไว้กับพระเจ้านะครับในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่เจ็ดบอกว่าอะไรครับ เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกและคนที่รดนั้น ไม่สำคัญอะไร แต่พระเจ้าผู้ทรงให้เติบโตนั้นต่างหากที่สำคัญ นะครับ พระเจ้าผู้ทำให้เติบโตพระเจ้าผู้ทำให้เกิดผลต่างหากที่สำคัญพระเจ้าผู้ทำให้การเปลี่ยนแปลงต่างหากที่สำคัญแต่สิ่งที่ผู้เชื่อเราทำก็คือเราต้องยืนหยัดและทำหน้าที่เต็มที่และมอบทุกอย่างให้กับพระเจ้าและทุกอย่างจะอยู่ในเวลาของพระองค์ฉะนั้นพี่น้องที่รักครับเมื่อเราเจอการข่มเหงการต่อต้านจากคนรอบข้างหรือว่าสังคมหรือว่าเจอหลายๆอย่าง หรือว่าสถานที่ที่ไม่อำนวยแก่ศาสนาคริสเตียนอย่าให้พี่น้องที่จะ หนักแน่นในความเชื่อให้เราที่จะเป็นทองแท้ทองแท้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็อย่าเป็นทองแท้ไม่ว่าจะอยู่ในที่โครมอยู่ในที่ที่สกปรกแต่ว่าเมื่อเอาน้ำล้างแล้วก็อย่าเป็นทองแท้อย่าให้ความเชื่อของเราที่จะเป็นทองคำที่แท้และบริสุทธิ์นะครับก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรแก่พี่น้องสำหรับใน วันนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันครับ